ครับตอนนี้ผมก็มาดูกิจการ การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เลี้ยงไส้เดือนนะครับของหมู่บ้านทับทิมสยาม 01 นะครับ ก็เป็นไส้เดือนนี่ครับไม่เคยคิดว่าไส้เดือนจะเลี้ยงส่วนมากที่บ้านผมเนี่ยเขาทิ้งกันนะแต่ไม่คิดว่าตัวนี้จะเป็นเศรษฐกิจนะครับ อันนี้เลี้ยงกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
2 ปี
2 ปีโอ้ตัวนี้ก็มีผลผลิตคือยังไงขาย
ขายเป็นกิโล
ขายตัวไส้เดือนเลยใช่ไหม
ตัวไส้เดือนกิโลละ 400 คือเราจะถูกกว่าที่อื่น เพราะที่อื่นเขาจะ 600 กับ 800
ใช่ใช่
แต่ของเรา 400 แต่มูลไส้เดือนเราจะขายกิโลละ 40
อ๋อคือมูลมันก็ขายตัวมันก็ขายได้
ค่ะ
สรุปแล้วก็ขายทั้งตัวทั้งขี้
มันมีน้ำอีก
แล้วมีน้ำก็มีใช่ไหม
อ่ะอันนี้ไม่ได้ทำระบบน้ำ
อ๋อแบบไม่ทำระบบน้ำนะคือหมายว่าเอาขี้มันแล้วก็ ไส้เดือนนะครับ นี่คนไหนอยากจะทำธุรกิจหรือว่าเลี้ยงไส้เดือนก็ที่ดูนะโลละ 400 นะครับ ไม่ธรรมดานะ แพงกว่าทุเรียนอีกนะครับอ่ะถ้าอยากมาดูกันที่หมู่บ้านทับทิมสยาม 01 ครับ ตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่มาได้เลยครับ สุดยอดครับ